สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ หก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาต่อกันคลิปที่ สาม อ่ะ ของการซ่อม power supply เบื้องต้น อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบแปดนาที อ่ะ ผมก็ โดยภาระหน้าที่ก็ได้ได้เข้ามาดูหน้างาน ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ เครื่องจักรเดินไม่ได้ ด้วยหน้าที่การงานของหัวหน้าก็จะเป็นต้องได้เข้ามาดู ด้วยหน้าที่รับผิดชอบเนาะ อ่ะ เพื่อความไม่เสียเวลาผมก็เลยจะ มาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ จากคลิปที่สอง อ่ะ ตอนนี้ผม มาถอดอุปกรณ์เสียจากที่เราฟันธงไปงวดที่แล้วคลิปที่สองแล้วว่า มันมีฟิวส์กับมีไดโอด bridge rectifier ที่เสียอยู่ อ่า ตอนนี้ผมถอดออกมาแล้ว ผมใช้หัวแรงบัดกรีออกมาแล้ว อ่า จากตรงนี้ใช่ไหมครับ กับตรงนี้ อ่า ตำแหน่งมันก็ ตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งฟิวส์ S หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ตำแหน่งมัน อ่า ส่วนไดโอด bridge นี่ก็ตำแหน่ง เขียนว่าตำแหน่งอะไรหนอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มันเป็น มันต้องหันหัวมาอย่างนี้ ก็เป็นตำแหน่ง เอส เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนาะ เป็น เป็น บิตตำแหน่งนี้ ตัวนี้เป็น L อ่ะ นี่ นี่คือตำแหน่งของ L L ก็คือ L หนึ่งศูนย์หนึ่ง C ตัวนี้ก็คือ C หนึ่งศูนย์หนึ่ง L หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอตัวนี้เขาตั้งชื่อให้มันเป็นตำแหน่ง เอส เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ผมถอดออกมาแล้วครับ ตัวจริงๆมันก็จะประมาณนี้ อืม เห็นไหมครับ เป็นไดโอด bridge rectifier มีสี่ขาครับ ดูดีๆครับ สี่ขามีอะไรมั่ง สี่ขาก็มีไฟไอ ขาบวก ขาบวกตัวนี้ เป็น output ขาบวกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นสัญลักษณ์มันไหมครับ เป็นเลขบวกก็คืออยู่ฝั่งนี้ ส่วน สัญลักษณ์เหมือนคลื่นน้ำ เหมือนคลื่นนี่ก็คือเป็น เป็น เอ ซี นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆตัวหนอนนะ เห็นไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ของ เอ ซี นะครับ ขากลางทั้งสองอัน จะเป็น L เป็น N เป็น N เป็น L ก็คือได้ทั้งหมด ขอให้เป็น เอ ซี ส่วนริมนี้ก็เป็นขาลบ ขาลบ ก็คือไฟลบออกเป็น output ขาลบออก ตอนที่เราวัดอยู่ในวงจรก็คือขาอ่าผมนับนี่เป็นหนึ่งสองสามสี่ก็แล้วกันอ่าผมกำหนดให้มันเป็นหนึ่งสองสามสี่ตามที่เรา อ่านหนังสือของไทยๆเรา เราก็นับจากที่ จากซ้ายมือมาขวามือไม่เหมือนญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเขาจะนับ จากจากด้านขวาไปไป ด้านซ้ายนะของเราก็เอาเอาของไทยๆเราก็แล้วกัน ขาสองกับขาสี่มันช็อตถึงกันอ่าที่เราวัดในวงจรอ่ะนะ เพื่อความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วในการวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างอ่า เราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากเรายังไม่ต้องอะไรมากหรอกอันดับแรกอ่าเครื่องมือที่หากินก็คือ มัลติมิเตอร์ที่มีเสียงอ่ะตัวดีเลยผมชอบเลยครับเพราะว่าเราเราไม่ต้องมีอะไรมากฟังเสียงเอาก็พอ เราไม่จำเป็นต้องตาไม่ต้องมองด้วยไม่ต้องปวดตาด้วยอ่าผมก็จะมาตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ ตั้งย่านมาที่เสียงเหมือนเดิมครับตัวหากินผมเลยอ่าครับมานี่เลย เวลาผมวัดจริงๆสารกึ่งตัวนำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นไดโอด อ่าไม่ว่าจะเป็น bridge rectifier อ่า หรือจะเป็น อะไรนะเขาเรียก triac นะ แล้วก็ อะไรอีกที่ใช้งานกันได้ดี เอฟ บี พี หรืออะไร ตัวสารกึ่งตัวนำทั้งหมด หรือจะเป็น เขาเรียก MOSFET ใช่ไหม MOSFET มี มีขา D ขา G ขา S เนี่ยผมก็ใช้เสียงนี่แหละครับวัดในวงจรเราก็ ตั้ง ย่านนี้เลยวัดเลย อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะวัดให้ดู ผมเสียบไปแล้ว ผมตั้งร้านมาแล้วผมเสียบสายแล้ว เห็นไหมครับ อันดับแรกเราไม่รู้อะไรเลย อ่าไม่รู้ว่าขาไหนเป็นขาไหนล่ะไม่มีใครเขียนให้เราแล้วก็เราเห็นว่ามีสี่ขาเนี่ยให้วัดมั่วๆไปเลยครับวัดมั่วๆไปเลยวัดนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วัดอย่างนี้ไปเลยครับเนี่ยวัดเนี้ยอ่ะตัวไหนมีเสียงอ่ะให้คิดว่าเอ๊ะมันมีปัญหาแน่ อืมตัวไหนที่มีเสียงอ่ะ เห็นไหมครับตัวนี้มีเสียง หลักการวัดไวๆในการซ่อมอิเล็กทรอนิกส์จริงๆแล้วสารกึ่งตัวนำมันต้องไม่มีเสียงยาวลากยาวขนาดนี้อ่า เพราะมันมีสาร P กับสาร N ต่อกันอยู่ เห็นไหมครับ วัดตรงนี้เลย เรายังไม่ไม่ต้องพิถีพิถันในการวัดอะไรมากมายคือวัดฟังเสียงเลยตาไม่ต้องมองนะครับดูอุปกรณ์แล้วก็วัดเลยจะได้รวดเร็วซ่อม ช่างอาชีพช่างเทพๆเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละครับ ก็คือวัดสุ่มๆหลักๆก็คือที่ผมบอกอะไร อุปกรณ์ก็คือให้วัดที่สารกึ่งตัวนำก่อนเลยตัวที่ เสีย มากที่สุด ตัวนี้นะครับถ้า วัดแล้วมันดัง เทคนิคเขาก็ให้วัดสลับขาวัดสลับสลับสลับสายวัดไม่ใช่สลับขา สลับสายมิเตอร์วัดเลยถ้ามันดังสองครั้งเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับมันช็อตแน่นอนครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวผมจะหาตัวดีมาให้วัดเปรียบเทียบดูนะอันนี้ตัวเสียนะผมผมละไว้ก่อนนะ ผมไปหาตัวเสียผมไปถอดจากตัวที่ดีๆมา เมื่อกี้นี้คือขาสองกับขาสี่ใช่ไหมครับที่มันมีเสียงอ่ะผมเอาตัวดีมาวัดดู เห็นไหมครับมันเงียบ เห็นไหมครับมันเงียบเลย เงียบเลยครับ <laughs> ตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวข้างในมันเนี่ย มันมีการช็อตแน่นอนตัวที่มันเสีย อ่ะผมจะวาดรูปเสมือนจริงให้ดูเนาะ รูปเสมือนจริงผมก็จะวาดให้ดูก่อน ข้างในมันก็ ตรงนี้มันจะบ่าหน่อยนึงนะก็เขาคงสัญลักษณ์ว่าคงเป็นขาหนึ่งอะไร เป็นเป็น mark อะไรเป็น mark เขาอันนี้จะเป็นบวก ขากลางขากลางนี่ก็จะเป็นรูปคล้ายๆคลื่นน้ำอะเนาะเป็นรูปคลื่นหรือเป็นสัญญาณ เอ ซี เข้านะ เป็นเป็นเป็นไฟ เอ ซี เข้าไม่ใช่สัญญาณ ตัวนี้ก็เป็นลบ ลบบวกเนี่ยที่เอาไปใช้งาน ตัวข้างในตัวข้างในมันจะเป็นลักษณะไงมันจะมีไดโอดอยู่สี่ตัวใช่ไหมครับก็คือตัวนี้แหละ ตัวทั้งหมดเนี่ยที่ผมวาดในวาดในวงจรเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน อ่ะก็คือ อ่ะหัวต่อหัวอ่ะเราก็วาดวาดวาดไว้ข้างในเหมือนกันเพื่อความ เข้าใจง่ายๆนะครับ หัวต่อหัว ตัวนี้ปุ๊บมานี่ก็ต่อมานี่เลย เป็นไฟบวกนะครับไฟบวกมานี่อันนี้คือบวกอะนะ ส่วนตัวนี้เราก็ต้องมีอีกชุด เพราะว่ามันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวาดไป ต้องหลีกไกลๆมันก่อน อ่ะอันนี้ก็เป็นลบเนาะเพราะว่าผ่านตัวนี้มาจะเป็นฝั่งลบ อ่ะตัวนี้เราก็ต่อถึงกันเลยสี่ตัว ตัวนี้ก็เป็นไฟเข้า เอ ซี อันนี้ก็เป็น ตัวนี้เข้าแล้วเนาะเราเข้าข้างบนชุดบน เห็นไหมครับข้างในมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ามีไดโอดจุดสี่ตัวอย่างนี้แหละเราจินตนาการการให้ให้ออกว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เลย อ่ะ เอ ซี เข้ามาฝั่งบวกอ่ะบวกเข้าไปมันจะไปทางไหนมันก็มาทางนี้ใช่ไหมครับบวกขึ้นขึ้นทางบวกอะนะผมวาดรูปก็ได้บวกก็จะมาทางนี้ เพราะมันผ่านตัวนี้ได้ใช่ไหมครับถ้าตัวนี้มาบวกอ่ะฝั่งมาลบแล้วครับซีกลบมาอ่ะลบ ลบมามันก็จะออกฝั่งนี้ ออกมาทางนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับแต่ซีกบวกมาบวกมามันจะไปทางไหน บวกมามาทางนี้ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นกั้นไว้อยู่มันจะมาทางนี้ ก็มันจะเป็นบวกมาทางนี้ก็คือจะต่อกันมาอย่างนี้นะจากลูกแรก อ่ะลบละครับพอขึ้นลบมาออกไปทางไหน มันก็มาได้ทางนี้ทางเดียวเพราะว่าตัวนี้เป็นคาโทด ตัวนี้มันเป็นคาโทดนะเขาเรียกนี่อาโนดนะนะ ตัวตัวตัวที่มีขีดปลายก็คือเป็น K เป็นคาโทดตัวนี้เป็นก็เป็นอาโนด ก็ไฟวิ่งได้ทางเดียวถ้ามาลบก็คือทางนี้ต้องผ่านลบผ่านทางนี้ก็คือมาต่อทางนี้อีกทีเห็นไหมครับ ก็จะต่อกันมาเรื่อยๆต่อกันมาอันนี้ก็จะต่อกันมาเรื่อยต่อกันมาเรื่อยๆสุดท้ายก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ ที่มันออกมาเอาพุตจริงๆอะนะ ก็เป็นคลื่นลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือทางบวกนะนี่คือทางบวก ส่วนทางลบก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม ตัวที่มันเข้ามาจริงๆมันจะแยกอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่มีทั้งบวกทั้งลบใช่ไหมครับตัวนี้มันก็ตัดฝั่งบวกก็จะมาทางนี้ ฝั่งลบก็จะมาทางนี้ ไอ้ที่จะให้มันฟิลเตอร์ให้มันให้มันเรียบจริงๆก็คือตัวนี้ C สอง สองตัวนี้ เพราะว่าเป็น C filter filter ก็มันจะมาเสริมเสริม เสริมก็ให้มันเส้นเป็นลักษณะก็เกือบจะตรงนะเกือบจะตรง ถ้ารูปออกไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ก็เสริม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 ด้านล่างนะ เสริมลักษณะมันก็จะจะเป็นไฟตรงที่เรียบที่สุด ก็ยิ่งเรามีหลายตัวมันก็ยิ่งเรียบมันเนาะ อ่าลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวที่ช็อตมันจะจริงๆคือขาไหนครับคือขานี้ใช่ไหมขาสองอ่าผมกำหนดให้ขาหนึ่ง ขาสองขาสาม อ่าขาสี่ ตัวที่ช็อต ช็อตจริงๆก็คือไดโอดถ้ามองดูข้างในคือตัวไหนคือตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ช็อตอยู่ พอเราวัดสองครั้งมันมันมันดังทั้งสองครั้งเลย ขาสองกับขาสี่มันช็อตวัดดูก็ได้เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่าจริงไหม ตัวนี้นะผมผมตั้งมาที่เสียงธรรมดานะผมยังไม่ได้วัด แต่ย่านที่ไดโอด เห็นไหมครับ อืม อ่านี่คือตัวเสียขาสองกับขาสี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับขาสองกับขาสี่อ่าตัวตัวตัวมันจะไม่ไม่เท่ากันนะครับตัวใหญ่ ตัวตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวนี้ก็เขาสร้างมาหกสิบแอมป์เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็หกสิบแอมป์เหมือนกันแต่เขาเอาลงในลักษณะบอร์ดที่ ที่บอร์ดใหญ่กับบอร์ดเล็กบอร์ดเล็กเขาก็จะทำตัวให้เล็กลงนะ เห็นไหมครับตัวตัวปกติมันจะไม่มีเสียง อ่ะ มันจะจริงไม่จริงเราก็ไปที่ ตัววัดไดโอดเลยครับว่ามันเสียจริงไหมอ่ะวิธีการ ทดสอบอีกรอบว่ามันเสียจริงไหมจริงๆแล้วก็ฟันธงได้แล้วล่ะตอนนี้ นะครับผมเอาฟิวออกไปก่อนฟิวจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็วัดปิด อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะ bias ตรงนะ bias ตรงก็คือเอา bias กลับก่อนเพราะว่าปลายมิเตอร์ผมจะอยู่ตรงนี้ bias กลับขึ้นไหมอ่าไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ดูดูดูแรงดันตกคร่อมตอนนี้ผมวัดไดโอดแล้วนะครับ วัดไดโอดเห็นไหมครับสัญลักษณ์ไดโอดนี่ ตรงนี้ มันก็จะเป็นโวลต์ ดี ซี นะครับที่เราได้ออกมาอ่า เดี๋ยวผมวัดก่อนอ่า ตอนนี้ bias เขาเรียก bias กลับ bias กลับไม่ขึ้นนะครับ อ่ะผม bias ตรงทีนี้ bias ตรง เห็นไหมครับ bias ตรงแรงดันตกคร่อมสารกึ่งตัวนำที่เป็น ซิลิคอนเยอรมเนียมอ่าตอนนี้ก็เป็นซิลิคอนนะเพราะเป็นสีดำมันจะตกคร่อมที่ ศูนย์จุดห้า โวลต์ ดี ซี อันนี้คือปกตินะครับตัวปกติ แต่ตอนนี้ผมพามาวัดตัวที่มันเสียดูสิครับผมจะ bias ตรง bias กลับก่อน bias กลับ มันศูนย์เลยครับ เห็นไหมครับมันปี๊ดเลยตัวนี้ก็ปี๊ดเหมือนกันครับมีเสียงดังปี๊ดเลยนะครับผมชอบมากเลยไอ้มัลติมิเตอร์นี่มันมีเสียงอย่างเงี้ย เพราะว่าผมซ่อมโดยที่ไม่ต้องมองนะจิ้มอย่างเดียวครับเรามีเนี่ยที่จิ้มอย่างเดียวก็ทิมทิมทิมกันนะมีเสียงร้องขึ้นมาก็เข้าไปดูมันว่าตัวไหน มันจะทำให้เราซ่อมเร็วขึ้น เห็นไหมครับตัวนี้ทั้ง bias ตรง bias กลับร้องทั้งสองข้างเลยครับดูทีครับปลาย ปลายมิเตอร์ผมไม่ได้ได้สัมผัสกันนะไม่ได้เล่นกลนะครับนี่คือเสียของแท้ ก็ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าไดโอดตัวนี้ช็อตร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า เราก็ไปหาเบอร์ มา แทนลักษณะ body มันก็จะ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 เท่ากันกับตัวนี้เลยเพื่อให้มันยัดลงรูได้พอดี ที่การ วัดดูว่าตัวไหนดีตัวไหนเสียอืม ตัวนี้ผมวัดตัวเสียอยู่นะครับดังปี๊ดเลยครับ แสดงว่ามันช็อต การตั้ง range ของ ย่านมิเตอร์ก็คือบิดมาที่ตรงนี้รูปไดโอดนี่ครับ ตัวล่างๆนี่คือวัด C ตัวตัวที่เป็นรูปไอ้ลูกศรตัวนี้ก็คือวัดไดโอด จะเลื่อนโหมดมาเป็นสีเหลืองตรงนี้ก็โดยกดปุ่ม ปุ่มเลือกโหมดตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยเป็นรูป เป็นสัญลักษณ์นาโนไมโครเห็นไหมมันจะขึ้นมาวัด C กดปุ่มนี้ปุดกดปุ่มนี้กลับนะครับ ถ้าเราเราเผลอกดนะครับ กดมาเลือกที่ไดโอดธรรมดาปุ๊บมาเห็นไหมครับไดโอด มาวัด เห็นไหมครับ ผมวัด ไดโอดธรรมดามันปิดเลย อ่ะผมจะสลับสายวัดการวัดอิเล็กทรอนิกส์ของสารกึ่งตัวนำเขาให้สลับวัดสองสองครั้ง ถ้ามันขึ้นทั้งสองครั้งก็แสดงว่า มันช็อตเลย เมื่อกี้นี้ผมเอาเอาแดงจับด้าน ด้านขวามือสุดเนาะเดี๋ยวผมจะสลับวัด เห็นไหมครับ ตอนนี้มันขึ้นสองครั้งเลยเนี่ยมันปีนสองครั้งเลย โดยที่เราเราไม่ได้ไปตั้งที่ที่ ย่านเสียงนะครับไอ้ลิงก์ด้านด้านเสียงเราวัดไดโอดเลย อ่ะผมแกะตัวเทียบมาดูนี่คือตัวดีตัวดีที่ผมถอดออกมาจากบอร์ดดีๆนี่แหละครับ ผมจะวัดให้ดูว่าของดีมันเป็นยังไง ของดีนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับมันเงียบ เงียบแต่ตรงนี้มันจะขึ้น โอ แอล อ่า โอ แอล อ่ะผมจะสลับสายวัดทีนี้สลับสายวัด เห็นไหมครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับขึ้นแต่ไม่ดังปี๊ดเห็นไหมครับขึ้น ศูนย์จุดห้าสาม เห็นไหมครับลักษณะตัวดีมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ไม่ไม่ดังทั้งสองข้างก็คือขึ้นค่า แรงดันตกคร่อม สารเยอรเมเนียมสารซิลิคอนสารซิลิคอนนี่จะตกคร่อม สาร P กับสาร N ที่มันมันต่อกันนะนะมีแรงดันตกคร่อมระหว่าง ไอ้รอยต่อมันก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้า โวลต์อ่านี่คือ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ อ่าที่แรงดันตกคร่อมรอยต่อมัน เมื่อกี้นี้เราเราวัดประมาณว่าไบ bias ตรง bias กลับใช่ไหม อันนี้เขาเขาเรียกว่า bias ตรงคือวัดตรงขั้ว ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นขา ขาคาโทด ขาคาโทดคาโทดนี่อ่าตรงนี้เป็นอะโนดตรงนี้เป็นคาโทด อะโนดคาโทดอ่าต้องกลับไปดูอีกทีว่าอะโนดคาโทดคืออะไรอ่า คือพูดง่ายๆตอนนี้ผม bias ตรงอยู่ ไม่ได้ bias กลับ มันจะขึ้นแรงดันตกคร่อมของมัน ศูนย์จุดห้า โวลต์ ดี ซี ตามที่ รูปที่เห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้คือตัวดี ลงรูได้ นี่ ถ้าตัวใหญ่ไปมันจะเป็นยังไงครับ ขามันจะ มันจะแย่ลงยากใช่ไหมครับ body มันไม่ไม่ไม่เท่ากัน ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้ลงในบอร์ดเล็กๆอุปกรณ์เล็กลงเงี้ย บางทีมันก็มีมีหลากหลายลักษณะตัวนี้ก็จะลงได้พอดีประมาณนี้เห็นไหมครับ ขาก็จะลงได้พอดีโดยที่เราไม่ต้องดัดแปลงอะไรมาก เห็นไหมครับ ก็จะลงได้พอดี ตรงนี้เราก็หาอุปกรณ์มาเปลี่ยนหาเบอร์หาอะไรสั่งซื้อมา Lazada ก็มีขายอะไรมีบอกขนาดให้เราเรียบร้อย เห็นไหมครับแล้วก็บัตรจีนะฮะเราซื้อตัวใหม่มาแล้วก็บัตรจีตรงนี้ โอเคง่ายๆ อ่ะก่อนจะจบเรามาวัดฟิวส์ก่อนอ่ะฟิวส์ตัวนี้ที่ว่าเป็นฟิวส์ ที สาม เนี่ยนะอ่า T มันก็จะมีสัญลักษณ์ติดตัวมันนะเนาะว่าจะเป็น ผมก็ตามองไม่เห็นละอายุเยอะละ มันมี ที สาม นะ สัญลักษณ์ที่มาเขียนอยู่ตัวฟิวส์มันก็จะมีมี T มี M อ่ามี Fast มี F นะ T นี่ก็คือ top ขาดช้าอ่า M ก็คือกลางๆนะ medium ใช่ไหม ส่วน fast นี่ก็คือรวดเร็วนะขาดเร็วอ่า เราเราบอร์ดเนี้ยมันใช้ฟิวส์ขาดช้าอยู่เราไปเอาฟิวส์ขาดเร็วมา มันก็ จะขาดขาดเร็วเลยครับ ขาดเร็วใส่ไปก็ขาดเลยประมาณนั้นแหละเพราะว่าตัวเนี้ยมันเอาไว้ตัวนี้วงจรมันไม่มีอากันกระชากอากันกระโชกนะมันก็จำเป็นต้องใช้ฟิวส์ตัวตัวขาดช้าหน่อย เรามาแทนกันไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆนะครับถ้าจะซื้อมาก็คือถ้าเป็น F กับ M ก็มาใส่ไม่ได้ต้องเป็น T อย่างเดียว อ่ะผมวัดให้ดู จริงๆก็ไม่มีอะไรมากเสียงก็ได้หรือไดโอดก็ได้เสียงก็ดีเสียงก็ได้ ดูที่ครับ continue เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็ขาด ขาดเลยครับเนี่ยปกติมันต้องปี๊ดอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่นั่นเพราะข้างในมันเป็นขดลวด ผ่าดูดีไหม จริงๆข้างในมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นคล้ายๆลวดตาแมว โอเคนะครับคลิปมันจะยาวเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ